กร PROXIE ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับบังลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับ กัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับ เจมส์จิ PROXIE ครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับอ่ะให้ได้ทักทายพูดคุยทุกคนหน่อยที่มารอเจอเรางานในวันนี้งานเจ้าสัวมูหมูมูหมูหมูครับใครดีกันเชิญครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผมที่วันนี้มีเอ่อแฟนๆ USER ของพวกเราแฟนๆของพี่เจมส์จีของพี่อิงฟ้าของพี่แมนหรือของพี่ทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้เลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่เอ่อเอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับให้มามอบความสุขแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆทุกคนนะครับก็ตามธีมงานเลยครับขอให้ทุกคนแบบมีความสุขกับการมูทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องหมู่ๆแล้วกันนะครับผม
โอ้โห เก่งมากปรบมือให้น้องหน่อยฮะ โชว์ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมดครับ
ก่อนฉันนั่งงงว่าจบแล้วเหรอ ไม่แล้วอินเอียร์คือหลุดแบบจะเลย
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวพี่โยนให้แต่พร้อมแล้วนะ
อ๋อ หรือว่าเราอยากจะลองแบบ
อ่ะ
วอร์มเสียงของทุกคนอีกสักรอบหนึ่งไหมฮะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่เพราะเพลงต่อไปเนี่ยมันถือเป็นการ sound check อย่างหนึ่งเลยครับพี่คิม
ใช่
อันนี้พี่คิมพี่คิมลองนำหน่อยครับ
โอเคครับผมชาวสามย่านฮะ ถ้าร้องได้นะฮะช่วยกันลองดูครับ มันจะร้องว่า สถานะยังเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย
โอ้
ยังต้อง sound check อีกไหมครับ ยังไงดีครับกิม
ผมว่าถ้าชัดขนาดเนี้ยเราไปชัดต่อในเพลงดีกว่าครับผม
ส่งยกนี้ให้กับ PROXIE ส่งเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขครับ
เน่าไปแล้วอ่ะ
พรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วใช่ไหมฮะ ของเจมส์จิรายุนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีครับ
เอ
สวัสดีครับ
อ
โอ้โห
เป็นไงครับ แต่นี้เมื่อกี้ได้ได้ลองซาวเสียงไปเรียบร้อย แฟนๆมารอเจอครับ
ครับ คือคือเอาจริงๆก่อนที่เราจะเข้างาน คือเมื่อกี้ คือโอเค คือผมอะเป็นคนที่ที่ชอบฟังเพลง Proxie อยู่แล้วครับหมายถึงว่า
อ่า
คือได้เห็นว่าผมร้องตามได้แน่นอน
ใช่
แต่ประเด็นก็คือ โอเค คือผมเคยเห็นคลิปตอนที่เขา performance อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วไม่เห็นใกล้ชิดแบบเนี้ย
ข้างหน้าเลยเป็นยังไง
มันเหมือนมีผลกับหัวใจนิดหน่อยฮะ
เอ้ย
แบบเท่เท่มากจริงๆครับ แบบน่ารักมากชอบชอบเลยครับ
เท่เนาะ ความแข็งแรง energy ที่เขาส่งไปให้กับคนดูยิ่งอยู่ใกล้มันยิ่งฟินเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โหชอบมากครับ
โอเค อ่ะประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวจะคนยิ่งรู้เข้าใจกันใหญ่ว่าเป็น USER นะฮะอ่ะแต่เป็นจริงแหละ
เป็น USER ครับ เป็นแน่นอนครับผม
ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการเอ่อเขาเรียกเป็นพิธีการมูอย่างเป็นทางการ ครั้งนี้เนี่ยแคมเปญของเจ้าสัวคือมูหมูมู่หมูหมู ดังนั้นนะครับผมการเปิดแคมเปญของเราเนี่ยก็จะมีสิ่งนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่สิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวขอเชิญทีมงานครับ เรามีเจ้าสัว ซี เอ็ม ซี นะฮะมาเป็นอุปกรณ์หลักให้กับเราเลยทุกคนไปชิมกันได้นะครับ นี่นะครับมูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัว ทีนี้ครับบรรยากาศการเปิดแคมเปญของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนในงานมีส่วนร่วมไปด้วยกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยวีแอบซ้อมไปตั้งแต่ก่อนเริ่มงานแล้วตั้งแต่วีขึ้นมาบนเวทีเลย คือเราจะพูดคำว่ามูหมูมูหมูหมูสามครั้งนะโอเคไหมลองก่อนกลัว energy จะ drop นะขอกันแกรนนะทุกคนขอกันแกรนนะครับหนุ่มๆช่วยได้นะฮะพี่แมนอิงฟ้าช่วยกันได้นะครับ ทุกคนครับพร้อมกันนะมูหมูมูหมูหมูและพร้อมวีครับมูหมูมูหมูหมูสุดท้ายมูหมูมูหมูหมูสวยงามมากโอเคพร้อมไหมครับทุกคนครับพร้อมนะฮะ ซี โอ ทู จะออกทางไหนครับทุกคนมันจะได้หลบกันทันนะอ่าโอเคขยับมานิดนึงขอบคุณมากครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราจะเปิดแคมเปญเจ้าสัวมูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบไปพร้อมๆกันถ้าทุกคนพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งตามวีครับมูหมูมูหมูหมูก็มูหมูมูหมูหมูสุดท้ายพร้อมกันมูหมูมูหมูหมูเฮ้ยว้าว ดีแค่ไหนแล้วที่เมื่อกี้เราเช็คกันว่า ซี โอ ทู อยู่ไหนอะ มันเฉียดอยู่เหมือนกันนะ
มันจะอัดใส่เราใช่ไหมคะ
<laughs> แต่ถ้าอัดก็ไม่เป็นไร มันจะไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงกรอบจากเจ้าสัวหมูแท่งกรอบนะครับผมเออโอเคครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเอ่อเราจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับพูดคุยกันสักเล็กน้อยถึงแคมเปญในครั้งนี้ดังนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ๆขยับขึ้นมาด้านหน้าสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้อุปกรณ์นะครับในการนั่งพูดคุยของเราได้ขึ้นมาประจำที่นะครับแล้วก็ทีมงานเก็บได้เลยนะครับ
ได้
หมูแท่งกรอบนะครับเมื่อกี้นี้เราเล่นกิมมิคเซมซีครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมภายในงานเยอะมากทุกคนสามารถมาร่วมกิจกรรมของเราได้แล้วก็ได้ทำนายโชคชะตาของคุณด้วยต้อนรับการมูซึ่งเป็นเรื่องหมูหมูแบบนี้เชิญนั่งเลยครับ
ต้องมันต้องไม่ลงคิวแน่เลยวะ เสียงชาวบ้านอยู่ เสียงชาวบ้าน
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับคุณคุณกิฟต์ครับคุณเจมส์จิไม่ตื่นเต้นแล้วแหละแต่ว่าคุณกิฟต์ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ไปแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะค่ะ
ไม่แล้วนะโอเคแล้วนะ ช่วงนี้ช่วงสำคัญเลยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของเจ้าสัวครับเรื่องของหมูแท่งกรอบเนาะแต่ว่าเรื่องแรกครับวีอยากรู้ที่มาก่อนว่าตั้งแต่เห็นสคริปต์แล้วครับนะคุณกิฟต์เราเห็นคำว่ามูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัว แค่นี้ก็สงสัยละ ทำไมเราต้องผันวรรณยุกต์ขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะเชิญคุณกิฟต์ครับ
ได้ค่ะก็กล่าวถึงที่มาก่อนนะคะว่าแคมเปญนี้ค่ะชื่อมูให้ชีวิตเรียบง่ายมูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัวใช่ไหมคะก็มาจากจุดประสงค์หลักนะคะก็คือเราต้องการที่จะขยายตลาดของหมูแท่งกรอบเจ้าสัวนะคะซึ่งเป็นขนมขบเคี้ยวแปรรูปนะคะแล้วก็ทำมาจากเนื้อหมูแท้ๆนะคะก็คือทำไมเราถึงใช้แคมเปญนี้นะคะในการสร้างการรับรู้นะคะให้เข้าถึงผู้บริโภครุ่นใหม่ๆนะคะก็เพราะว่า มูเตรูเนี่ยค่ะมูเตรูเนี่ยอยู่กับคนไทยมากว่าหลายปีมากๆใช่ไหมคะเรื่องการมูเนี่ยทุกคนเนี่ยแล้วเราก็มีค้นค้นพบข้อมูลว่าปัจจุบันนี้ค่ะคนรุ่นใหม่นะคะกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะใช้การมูค่ะเชื่อถือเรื่องการมูนะคะแล้วก็การมูเนี่ยกว่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาใช้การมูเนี่ยเป็นเครื่องมือในการยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องเงินทองต่างๆนะคะทุกคนคิดว่าเรื่องการมูเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอยู่แล้วใกล้ตัวใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้กลยุทธ์นะคะสำหรับแคมเปญนี้เรียกว่ากลยุทธ์มูเก็ตติ้งค่ะ
ใกล้ตัว อืม ฮะ
มูเก็ตติ้งค่ะใช่
มูเก็ตติ้งอ่าโอเค
มันไม่ใช่ marketing แล้วตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
มูเก็ตติ้ง นะคะซึ่งซึ่งอันนี้ค่ะจะทำให้เอ่อเรียกว่าคำว่าหมูเนี่ยใกล้เคียงกับมูใช่ไหมคะแล้วหมูเนี่ยในสำหรับคนไทยอะค่ะคำว่าหมูเนี่ยเราหมายถึงว่าขอให้มันหมูหมูก็มันเหมือนกับว่าขอให้ทุกอย่างมันเรียบง่ายขอให้การงานเรามีง่ายขึ้นถูกไหมคะแล้วหมูเนี่ยก็ยังแสดงถึงความ
อืม
สมบูรณ์อิ่ม
ใช่
อิ่มร่ำรวยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้นี่แหละค่ะมูหมูมูหมู หมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัวค่ะใช่
อ่าเราพูดแล้วก็ติดปากด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะท้องกัน เวลาเรานึกจะมูเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ต้องหมูแท่งกรอบเจ้าสัว
หมูแท่งกรอบเจ้าสัวก็จะมาเสมอ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะทีนี้ครับ เรื่องของเนื้อหมูเมื่อสักครู่นี้นะคุณกิฟมีพูดถึงอยู่ไฮไลท์หรือว่าความพิเศษของหมูแท่งกรอบเจ้าสัวถ้าลงลึกไปเรื่องของหมูเนี่ยคือยังไงครับ
ก็หมูของเจ้าสัวนะคะหมูแท่งกรอบเจ้าสัวเนี่ยค่ะก็จะผลิตจากนะคะเนื้อหมูคัดจากฟาร์มที่ที่มีคุณภาพนะคะมาผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยนะคะก็ขึ้นรูปนะคะแล้วก็อบกรอบนะคะก็คือเราไม่ใช้การทอดนะคะเราเป็นการอบกรอบนะคะก็จะเป็นขนมที่อร่อยง่ายด้วยได้ประโยชน์นะคะได้โปรตีนนะคะก็
มันไม่ถนัด
อุดมไปด้วยสารอาหารนะคะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนใหม่ๆคนรุ่นใหม่อยู่แล้วว่าขนมเนี่ยต้องอร่อยมีประโยชน์กินง่ายสะดวกง่ายทุกอย่างนะคะดังนั้นเนี่ยหมูแท่งกรอบก็จะมาตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะ
เออเรานั่งลงก่อน
และอีกอย่างหนึ่งที่คนรุ่นใหม่น่าจะชอบคือดีกับสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนื้อหมูลีนเนื้อหมูที่มีความแบบว่าเราคัดมาแล้วเป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่ค่ะก็แคมเปญนี้ก็จะมาตอกย้ำนะคะความเป็นผู้นำของสินค้าขนมขบเคี้ยวนะคะเราเรียกว่า meat snack นะคะตัวนี้ก็คือจะมาตอกย้ำซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าสัวเองก็มี Market Share เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะตอกย้ำความเป็นผู้นำแล้วก็ขยายกลุ่มลูกค้าไปยังลูกค้าใหม่ๆอีกนะคะอย่างไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ
ปีกว่า
ก็จะสามารถได้
ขึ้นหน้าเนี่ย
เขาเรียกว่าลิ้มลองนะคะขนมขบเคี้ยวเราแล้วก็จะสามารถตอบโจทย์เขาได้ค่ะ
ก่อนจะไปที่เรื่องต่อไปวิรู้สึกชื่นใจนะครับ ที่เวลาเราเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเดินทางมาที่ไทยเนี่ยแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาเลือกที่จะขนกลับไปประเทศเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเจ้าสัว
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่หมูแท่งกรอบเท่านั้นนะแต่ยังมีข้าวตังด้วย เออมีมีไหมขอดูมือหน่อยใครที่ก็เป็นเหมือนกันเป็นคนที่ชื่นชอบทานข้าวตังของเจ้าสัวขอดูมือหน่อยฮะ อ้าวจริงเหรออ๋อพี่แม่ด้วยด้วยเออ
หมูแผ่นด้วย
อ่า
สรุปซอกินยัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะอร่อยมากก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวข้าวตังเนี่ยก็มีแคมเปญไปแล้ว น่าจะเป็น quarter แรกของปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มา quarter นี้มาถึงคิวของน้องหมูแท่งกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับสองแคมเปญ
ค่ะก็แคมเปญนะคะข้าวตังนะคะที่เราจัดไปเมื่อประมาณต้นปีนะคะก็ชื่อแคมเปญข้าวตังเจ้าสัว Taste the Truth นะคะชิมก่อนเชื่อหมายความว่าเราเนี่ยทำแล้วเนี่ยทำให้ลูกค้าได้ได้รู้จักข้าวตังมากยิ่งขึ้นนะคะก็แคมเปญนั้นก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะก็สร้างการรับรู้แล้วก็ยอดขายที่เติบโตมากนะคะในในช่วงต้นปีนะคะก็เราก็จะลิงก์ลิงก์แคมเปญนั้นนะคะเพราะว่าแคมเปญนั้นมีแฮชแท็กว่ารู้งี้กินนานแล้วนะคะก็อันนั้นก็ค่อนข้างจะไวรัลในโซเชียลเหมือนกันนะคะแคมเปญนี้ก็จะเป็นแคมเปญหนึ่งที่เราจะมาลิงก์นะคะความสำเร็จของตัวโปรเจกต์ข้าวตังเนี่ยนะคะกับโปรเจกต์หมูแท่งนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าสร้างความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ให้ ลูกค้านะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นนะคะผ่านกิจกรรมนี้ค่ะมูเตลูหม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 ูเนี่ยค่ะค่ะ
นะและทีนี้หลังจากนี้เราจะได้เห็นความพิเศษอะไรของแคมเปญมูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบเจ้าสัวบ้างครับ
ค่ะก็แคมเปญนี้นะคะก็ความพิเศษนะคะเราจะเห็นได้ตั้งแต่ตอนก่อนหน้าที่จะมาถึงวันนี้นะคะเรามีการ launch media ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตามรถไฟฟ้าหรือว่าบิลบอร์ดต่างๆนะคะหรือว่าในออนไลน์เนี่ยเราค่อนข้างทำเยอะก็จะเห็นเรื่องของกิจกรรมการ สแกน คิว อาร์ code นะคะเพื่อจะเหมือนคล้ายๆแบบเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีหมูแท่งค่ะเพื่อจะบอกว่าการงานการเงินหุ่นดี
เช็คดวง
เป็นยังไงเช็คดวงเป็นยังไง อันนั้นคือสิ่งที่เราทำในออนไลน์นะคะ ส่วนออฟไลน์นะคะเรามีการแจก sampling ก็คือแจกหมูแท่งกรอบฟรีให้ชิมนะคะกว่า สามแสน ชิ้น อันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ได้ชิมนะคะตามจุด บี ที เอส มหาลัยต่างๆ จุด Office Building นะคะเรามีการแจกเพื่อให้ชิมนะคะเพื่อให้ได้ลองทานแล้วก็จะติดใจค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ลองเลยลองได้
ได้ค่ะ
ในงานเราก็มี
ใช่ค่ะ
มีแจกกันทั่วเลยนะครับผมถ้าแบบอยากทานแล้วฟังแล้วมันหิวแล้วอยากโดนแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ครับเจมส์จิรายุครับ
ครับผม
คุณคือพรีเซนเตอร์ปีที่สอง
ปีที่สองแล้วครับ อยู่กับครอบครัวเจ้าสัวมาสองปีสองปีครับ
นี่ ใช้ว่าคำว่าครอบครัวเลย
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างกับหน้าที่นี้ตำแหน่งนี้ของเรา
โอ้รู้สึกโอเค รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวของเจ้าสัวสองปีแล้ว แล้วก็อย่างวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ารอบที่ผ่านๆมาเนี่ยคือเราก็จัดแคมเปญแล้วก็จัดอีเวนท์ที่ได้เจอกับทุกๆคนอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นของข้าวตังเจ้าสัว แต่รอบนี้มาเลยครับ เป็นหมูอ่าหมูแท่งกรอบเจ้าสัว ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดอีเวนต์แล้วก็ได้มาเจอกับทุกคน ก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่แบบน่ารักด้วย และยิ่งเป็นแคมเปญแบบหมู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  คือเอ่อผมไปถ่ายไปไปไปถ่ายตัว ที วี ซี มาด้วยครับสำหรับเรื่องนี้ก็น่ารักมากๆครับ
กินไปกี่แท่งล่ะตอนถ่าย ที วี ซี อ่ะเล่าเบื้องหลังนิดนึงดิเป็นไง
โอ้ย กินกินเยอะครับ
เยอะไหม
แต่ว่ากินเยอะไปก็ไม่เป็นไรฮะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าอร่อยด้วย แล้วก็สุขภาพดีด้วยครับ
เออ เออโอ้โหนี่
ขอบคุณครับ
พรีเซนเตอร์เขาต้องตอบอย่างนี้ใช่ไหม ไม่แต่ว่ามันก็จริงเพราะว่าหมูแท่งกรอบเนี่ยมันจะไม่มีส่วนผสมของของมันที่เราจะแบบเนาะพอเรากินไปเราจะรู้เลยว่าเนี่ยคือหมูที่ lean
ครับผม
นะไอความอ้วนเนี่ยไม่รู้แหละแต่ความรู้สึกผิดเนี่ยมันจะไม่เกิด
ใช่คือคือจริงๆต้องบอกว่าทางเจ้าสัวครับ
เออ
คือคัดเลือกหมูที่เรียกว่าเป็นเนื้อหมูคุณภาพดี
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องของการอบที่ไม่ได้ทอด
อ่า นี่นะ
ใช่ แล้วก็มีโปรตีนสูงด้วย
ไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำมันส่วนเกินอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้คิวงานเป็นยังไงแน่นไหมมี
ช่วงนี้ช่วงนี้ค่อนค่อนข้างนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
ค่อนข้างนิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย
มีออกกองอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ใช่
กองละครนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาพักน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหายากเลยสำหรับเจมส์จิในช่วงนี้ใช่ไหม
ครับ
ขอนอกเรื่องนิดนึง
อ่ะครับผม
เออแค่อยากรู้เรื่องเวลาพัก
ครับ
วันที่ว่างจริงๆของเจมส์เจมส์ทำอะไร
ช่วงนี้เหรอถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้สล็อตที่ว่างจริงๆก็ส่วนใหญ่จะเอาไปลงกับออกกำลังกายช่วงนี้
อ่า
ช่วงช่วงนี้ก็ค่อนค่อนค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงกับเรื่องของการออกกำลังกาย
ออกกำลังกายในรูปแบบไหนฮะ
หลากหลายมากครับ หลากหลายมากก็ทั้งวิ่งทั้งเวท
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะไปทำกิจกรรมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ได้แบบมีการ
อืม
cardio อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างหลากหลาย
นะฮะ วันพักน้อยทำงานเยอะดังนั้นไอ้ความฮอตของเราคิดว่า
ครับ ครับ
คิดว่าการมูเตมูเตลูคุณกลัวอะไรผมฮะ
ยังไงนะครับ ครับ
คุณดูกลัวผมฮะเจมส์จิฮะ
มันดูจังหวะแบบว่าสมกึกสมกักอะครับ
สมกึกสมกักเพราะมันกำลังจะเข้าไฮไลท์ฮะเอ
อ๋อโอเค
อ
อ่าโอเคครับ
คือการมูเตลูเนี่ยมันส่งผลต่อความฮอตของคุณในตอนนี้ไหมที่ทำให้คิวคุณแน่น
คือเอ่อ จริงจริงๆค่อนค่อนข้างน้อยสำสำหรับผมอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าคือผมก็มีได้มีโอกาสแบบไปไหว้พระที่แบบศรัทธาอะไรเงี้ยครับถ้าอย่างปีอ๋อปีปีแล้วได้มีโอกาสไปบวชมา
อ๋อเหรอ อืม อ๋อครับผมใช่อ๋อเราเห็นอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็แบบมีมีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยครับเล็กน้อย
อ่าโอเคเล็กน้อยนะ
แต่ตอนเนี้ยอยากมูมากเลยฮะ
โอเค ตอนนี้นะพร้อมมูมากใช่ไหม
ตอนนี้อยากมูมากครับ
ถ้าอยากมูเอาหมูแท่งกรอบไปกินก่อนครับ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> นะฮะระหว่างระหว่างทำงานเนาะ snack ตัวโปรดของคุณคงหนีไม่พ้นหมูแท่งกรอบไหมหรือว่ายังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
คือในช่วงเนี้ยคือด้วยความที่โอเคเราพกพาง่ายคือต้องบอกว่าด้วยด้วยรูปลักษณ์ของเขาอะครับคือเราสามารถฉีกเป็นซองแล้วพกพาแล้วก็แบบสามารถหยิบเป็นแท่งๆแล้วเอาไปทานได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสะดวกแล้วก็คือรสชาตินี่อร่อยมากๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสลองแล้วนะครับคือต้องบอกว่ารสชาติคือแบบทีเด็ดเลย
ครับ อืมสะดวก ให้คุณกิฟต์แอบเล่านิดนึงว่ารสชาติของหมูแท่งกรอบจากเจ้าสัวเนี่ยมีกี่รสชาติมีรสชาติอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ปัจจุบันนี้มีอยู่ สี่ รสชาตินะคะ ก็คือรสดั้งเดิมก็คือ original นะคะรส Hot and Spicy นะคะ ที่เราจะเห็นซองสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าสัวเอ่อหมูแท่ง snack นะคะ ก็คือว่าเป็นหมูแท่งผสมนะคะ สอดไส้ด้วยตัวแอลมอนด์นะคะอันนี้ก็คือเหมือน double โปรตีนเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นหมูแท่งสอดไส้พริกคั่วกรอบค่ะสำหรับคนที่ชอบรสจัดจ้านนะคะ ก็สี่รสชาติทั้งหมดค่ะ
เจมส์จิครับ
ครับ
รสโปรดของคุณเนี่ยจากสี่รสเนี้ยคือรสอะไร
เอ่อผมชอบ original ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือเอ่อตัว
อ่า
Hot and Spicy ก็อร่อย
อืม
คือจริงๆในสี่รสชาติอะคือผมผมชอบผมชอบหมดแต่ว่ากินสับๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าเกิดว่าใครได้ยินชื่อแล้วรู้สึกเอ๊ะมันเป็นยังไงนะผมอยากให้ไปลองเพราะว่าแต่ละรสชาติก็จะมีแบบเอกลักษณ์ที่แบบค่อนข้างแตกต่างกัน
ครับผมลองกันได้เลยครบทั้งสี่รสชาติวันนี้มีไหมคุณได้ test นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแวะเข้ามาสอบถามทีมงานของเจ้าสัวได้ไม่ต้องเขินเลยนะครับทีนี้ครับเจมส์ครับ
ครับผม
เทคนิคในการดูแลรูปร่างของคุณ
ครับ
เอาจริงๆผมสังเกตเราเจอกันงานที่แล้วไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าคุณลีนลงนะ
ครับเรียนลงครับ
ใช่ไหมตั้งใจใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เล่าเทคนิคมาขอเคล็ดลับการแบบเทคนิคหรือว่าจริงๆอาจจะโยงเรื่องของการกิน snack ก็ได้
ครับ
นะเชิญครับ
คือจริงๆก็ส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าสล็อตตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายซะเป็นเรื่องหลักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อต้องต้องต้องพยายามคุมคุมในสิ่งที่กินอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคคือถ้าเกิดพูดด้วยความสัตย์จริงแล้วเวลาเราเราคุมเรื่องการกินเนี่ยมันจะท้อมากๆในชีวิต
ใช้คำว่าท้อเลยเหรอ
มันท้ออยู่แล้วฮะคือผมบอกเลยว่าผู้ชายที่เอ่อเขาถอดเสื้อให้เธอดูอ่ะไม่อ่ะอันนี้ไม่ได้มีมุกนะฮะหมายถึงว่าผู้ชายที่เขาถอดเสื้อให้เธอดูอะไรเงี้ยก็คือก็คือท้อทุกคนครับ
หรอ
แต่ว่าผมผมว่าสิ่งสิ่งที่แบบทำให้ผมรอดมาได้อะคือจริงๆตอนแบบค่ำๆกลางคืนอะไรเงี้ยผมก็มาแอบกิน
ดึกๆก็ไม่กลัวคุณก็ไม่หวั่นเลยเหรอ
คือคือด้วยความที่เราเราเราก็พยายามคำนวณทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
แล้วด้วยความที่เอ่อเอ่อ snack ของเจ้าสัวเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า มันมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ที่แบบทำให้เราได้โปรตีนด้วย
อืม
แล้วก็พอเราทานแล้วเนี่ยคือเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหแบบเละเทะอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไม่ได้ guilty มากใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ
กินแค่แบบกินแค่หายอยากอ่ะ
ใช่คือเป็นเป็น snack เป็น snack ที่แบบช่วยเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วก็จริงๆเอามาช่วยให้ผมเอาชีวิตรอดได้ในทุกวันนี้
นี่เห็นไหมนะเออใครที่ต้องลดหุ่นนะฮะตามได้เลยนะตามเจมส์จีได้เลยนะแต่ดึกๆคุณก็ไม่เว้นนะคุณก็ลุกขึ้นมาเปิดตู้เย็นคว้าเจ้าสัวมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
เออ
ตำแหน่งประจำคือจะวางอยู่ที่เอ่อ <laughs> ที่ที่ snack ของผมเลย
อ๋ออยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ให้เสริมนิดนึงครับคุณกิฟต์ครับในเรื่องของความลีนของเขาเพราะว่าอย่างวีเองเจมเองเราก็ดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างเราเลือกหยิบ snack ที่มัน lean มาอย่างเงี้ยมีเบื้องหลังยังไงบ้างสำหรับ snack ของเราตัวนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราใช้เนื้อหมูคุณภาพนะคะก็จากฟาร์มที่มีคุณภาพด้วยนะคะก็นำมาคัดสรรเสร็จแล้วเราก็มานำมาสู่กระบวนการผลิตนะคะผ่านกระบวนการผลิตของเราก็คือด้วยโรงงานที่มีคุณภาพนะคะเป็นผ่านระดับมาตรฐานส่งออกนะคะไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ก็ตามนะคะแล้วก็กระบวนการอบกรอบไม่ทอดนะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์ก็สามารถอยู่ในรูปลักษณ์ที่สะดวกนะคะพกพาง่ายนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็น
ทุกคนอย่ามาแย่งเราลงท้องแถวได้ไหม อุ้ยหน้าจอมันเด้งออก
จุดหลักของตัวสินค้าเราเลยค่ะ
กดใหม่เร็วกดใหม่
ครับผมนะอ่ะความคาดหวังครับสุดท้ายแล้วความคาดหวังสำหรับแคมเปญมูหมูมูหมูหมูหมูแท่งกรอบจากเจ้าสัวครับ
ก็เราคาดหวังนะคะอยากจะให้แคมเปญนี้จริงๆแล้วเราค่อนข้างเล่นในโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะเราอยากให้มันเป็นไวรัลนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความมูเตลูเองกับหมูแท่งเองเนี่ยค่ะที่มันเป็นสินค้าที่เหมือนหมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะอร่อยง่ายได้ประโยชน์เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะมันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็เราคาดหวังว่าแคมเปญนี้จะเป็นไวรัลนะคะเราคาดหวังว่าเราจะได้นะคะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะก็คือคนรุ่นใหม่นะคะที่รักรักษาสุขภาพชอบกิน
เมื่อกี้กดวันอะไรไปเนี่ย
snack ที่อร่อยนะคะเราคาดหวังที่จะให้ลูกค้ากลุ่มเดิมของเราเติบโตนะคะดังนั้นก็คืออยากจะให้แคมเปญนี้ทั้งแคมเปญเนี่ยช่วยส่งเสริมให้หมูแท่งนะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นขนมในใจของทุกๆคนค่ะ
อีตัวยังเข้าแอมมา
ต้องฝากทุกคนแนะนำกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณกิฟต์กับเจมส์จิลุกขึ้นสักเล็กน้อยเราเก็บเก้าอี้กันช่วงเวลาต่อไปจะถ่ายภาพแล้วอยากซับหน้าหรือว่าเติมอะไรไหมครับคุณกิฟต์ครับโอเคสวยแล้ว
ตอนแรกนึกว่าจะให้เต้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เต้นครับผมเต้นของ Proxy เขาทำไปแล้วฮะเดี๋ยวซ้ำเขาฮะ
อ๋อโอเคค่ะ ซ้อมไปแล้ว
นะ ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ให้คุณกิฟต์ standby สักครู่แล้วก็เก็บไมค์คุณกิฟต์นะเนาะเก็บไมค์คุณกิฟต์นะครับกิฟต์อยู่กับผมสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างเจมส์จิลงไปซับหน้าเล็กน้อยนะครับผมเห็นไหม
บนสองบนบนมาให้พี่ของ
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเหงื่อไม่ออกสบายๆวันนี้นะครับทุกคนก็เช่นกันนะครับมีภาพไหนที่ประทับใจอย่าลืมนะเราเนี่ยอยากให้ทั้งโลกเลยแหละทุกคน
แต่ท้องคืออะไร มันไม่เลือกใหม่อยู่แล้วว่านอตอ
wave ครับผมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามกล้องด้านหลังนะครับกล้องเบอร์หนึ่งนะครับอ่าสวยงาม โชกุน wave หน่อย wave wave <laughs> เออ บ๊ายบายครับโบกมือโบกมือบ๊ายบายอ่ะแล้วก่อนเราไปทุกคนโบกมือบ๊ายบายแฟนๆในนี้หน่อยฮะเย้ น่ารักมาก